MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ Podcast นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของวันอัลไซเมอร์โลก โดยองค์การอัลไซเมอร์ระหว่างประเทศนะคะ ก็ประกาศให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันอัลไซเมอร์โลก ตามชื่อผู้ค้นพบโรคอัลไซเมอร์นะคะ ซึ่งเป็นจิตแพทย์ชาวเยอรมัน ชื่อว่า Alois Alzheimer เพื่อเป็นการรณรงค์นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญและเข้าใจโรคนี้กันมากขึ้นค่ะ โรคอัลไซเมอร์นะคะ ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ผู้สูงอายุทั่วโลกต่างให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และผู้ฟังอาจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่โรคหลงหลงลืมลืมเท่านั้น ไม่น่าจะรุนแรงหรืออันตรายเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้ผู้ที่จะมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้กับเรา ท่านก็นั่งอยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวาพรจันกระจ่าง ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ ขอต้อนรับและกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูฟ้า
อาจารย์หมอคะ อย่างที่เกริ่นเข้ารายการมาเลยค่ะ ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เป็นวันอัลไซเมอร์ค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญของวันนี้ให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ความสำคัญของวันนี้ก็คือพวกเราที่ดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคอัลไซเมอร์เนี่ย
ค่ะ
เราต้องการจะให้คนทั้งโลกนี้ตระหนัก
ค่ะ
ตระหนักถึงความสำคัญของโรคนี้เนี่ย พอตระหนักแล้วจะได้ทราบว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการป้องกันได้นะคะ
ค่ะ
น้องฟ้ารู้ไหมว่าทั้งโลกเนี่ยอีก สามสิบ ปีข้างหน้านะ
ค่ะ
จะมีคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน
อีก สามสิบ ปีข้างหน้า
ใช่
อาจจะมีผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคสมองเสื่อมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนเหรอคะ
โดยประมาณใช่ใช่ร้อยเอาจริงๆก็
โอ้โฮ
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในปี สองพันห้าสิบ นี่คือเหตุผลที่อาจารย์อยากจะมาคุย กับน้องฟ้าไปให้คนเชียงใหม่อ่ะหรือที่ฟังรายการของเราจะได้ทราบว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันมีมันคืออะไร
ค่ะ
มีความสำคัญยังไง และเราทำไมเราถึงจะต้องทราบ คือความจริงคนที่เป็นอัลไซเมอร์เขาไม่ไม่ลำบากเขาไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเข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 าเป็นยังไง
เป็นอาการยังไงใช่ไหมคะ
แต่คนที่คนที่มีผลก็คือคนรอบข้างคือคนดูแล เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นลูก เป็นหลาน เป็นคนใกล้ชิดต่างหากที่จะมีผลกระทบของคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์
อาจารย์หมอคะก็มีความสงสัยค่ะว่าโรคอัลไซเมอร์กับภาวะสมองเสื่อมเนี่ยแตกต่างหรือว่าเหมือนกันคะ
อืมนี่เป็นเป็นคำถามที่ถามกันบ่อย คือโรคสมองเสื่อมเนี่ย เราก็เปรียบเทียบมันเหมือนตะตะกร้าใบใหญ่เนาะตะกร้าผลไม้
ค่ะ
ตะกร้าผลไม้มันก็จะมีผลไม้หลายอย่าง ก็มีลำไยมังคุดเนาะลำไยมังคุดเงาะมะม่วงอะไรทำนองนี้
โอ้ เหมือนผลไม้รวมอยู่ในตะกร้านั้นนะคะ
ใช่ แล้วทีนี้นี่เชียงใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เชียงใหม่เพราะนั้นในตะกร้าผลไม้เชียงใหม่ก็ต้องลำไยเยอะ
อ้าวก็จะมีลำไยเยอะค่ะ
อ่า ใช่เพราะนั้นสมมติในตะกร้าใบหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองไปปุ๊บเราเห็นลำไยเยอะ ก็จะเห็นว่าอัลไซเมอร์คือลำไย
ค่ะ
เออแล้วโรคสมองเสื่อมจากสาเหตุอื่นๆเนี่ยมันนอกจากอัลไซเมอร์มันก็มีเนี่ยเช่นโรคสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตัน
ค่ะ
หรือโรค สมองเสื่อมจากไทรอยด์ต่ำหรือโรคสมองเสื่อมจากการติดเชื้อโควิดหรือเชื้อไวรัสบางตัว หรือโรคสมองเสื่อมจากสิ่งแวดล้อมเสียเช่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าหนูถามว่าอัลไซเมอร์กับสมองเสื่อมมันเหมือนกันยังไง มันเป็นกลุ่มเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอัลไซเมอร์มันอยู่ใน subset ของโรคสมองเสื่อม
แบบนี้นี่เองนะคะ
อืมถ้าคนไข้เดิน ถ้าในในในคลินิกโรคสมองเสื่อมเนี่ย ถ้าเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นว่าเออส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ แต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโรคสมองเสื่อมจากหลอดเลือดสมอง
อืม
เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์มาก่อน หรือว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นโรคสมองเสื่อมจากการติดเชื้อ หรือโรคสมองเสื่อมจากเนื้องอก
ค่ะ
หรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันก็มีหลากหลาย
ค่ะแล้วสำหรับโรคอัลไซเมอร์สาเหตุแท้จริงแล้วเกิดจากอะไรคะ
มันเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
คนถามมากเลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะ
อาจารย์หมอตอบมาหลายปียาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบค่ะ นี่อย่าคนคนฟังอย่าเพิ่งเสียใจนะ อย่าเพิ่งตกใจ
<laughs> ผู้ฟังคะ
ยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าจากงานวิจัยเนี่ยมาตลอดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม จนปัจจุบันนะ เราก็มีนักวิจัยเยอะแยะอยากจะรู้มันเกิดจากอะไร
ค่ะ
คือเราทราบแต่ว่าสมองคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ย มันก็จะมีความผิดปกติเกิดขึ้น ก็คือเซลล์สมองหายไป
ค่ะ
แล้วก็มี
อ๋อ
plaque มีก้อน plaque อยู่ แล้วก็มีความผิดปกติยังไงบ้างนะมันจะเป็นลักษณะเฉพาะคือคนที่เป็นอัลไซเมอร์ถ้าตายไปแล้วถ้าผ่าสมองดูเจอพวกนี้แน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่า plaque ที่ผิดปกตินั้นมันเกิดจากอะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยทราบ แล้วมาปัจจุบันมาถึงปีนี้เนี่ยปีปีสองศูนย์สองหนึ่งอ่ะจากการประชุมที่ เอ เอ ไอ ซี ที่ที่เดนเวอร์อเมริกาปีนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
มันเริ่มมันเริ่มมีแสงสว่างขึ้นมาเยอะเพิ่มขึ้นเยอะ เช่นเอ่อที่เขาตื่นเต้นกันมากอ่ะก็คือว่าคนไข้ที่เป็นโควิด
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
ที่หายแล้ว มีบางส่วนที่มีอาการสมองเสื่อมคล้ายๆกับเป็นโรคอัลไซเมอร์
อื
อืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสาเหตุหนึ่งของโรคสมองเสื่อมของอัลไซเมอร์อาจจะเกิดจากการติดเชื้อ
ม ค่ะ
และยังมีอีกนะ ก็มีงานนำเสนอเด่นๆในอันหนึ่งก็คือว่าในประเทศอเมริกาแถวฝั่งทางทางทิศตะวันตก ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงสูงอายุที่อายุ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ กว่าปีเนี่ยเขาก็ติดตามมา สิบ ปี
ค่ะ
แล้วก็ในบริเวณที่เขาอยู่นะมีพวกเรื่อง air pollution หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะตอนนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืมแล้วก็มีเขาทราบมีอยู่ปริมาณหนึ่งแล้ว แล้วสถานที่บริเวณนั้นเนี่ยเขาก็มีการรณรงค์ลด พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า สิบ ปีให้หลังเนี่ย คนแก่ผู้หญิงที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยมีอัตราการเป็นอัลไซเมอร์ลดลง
อืม ค่ะ
เข้าใจไหม เพราะนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้ก็เริ่มรู้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วบอกอ๋อ อย่างน้อยเนี่ยแสดงว่า air pollution หรือสิ่งแวดล้อมก็มีผลทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ
นี่นี่เล่าให้เล่าให้ดูไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ถ้าจะเล่าให้เข้าใจก็คือว่า
ค่ะ
เรายังไม่ทราบแท้ๆแน่ๆว่ามีตัวไหนที่เป็นผู้ร้ายที่ชัดเจนที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ แต่เราทราบว่ามีกลุ่มผู้ร้าย
ค่ะ
เอ่อหลายๆหลายๆอย่างก็เช่นเอ่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี การติดเชื้อบางอย่าง อย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือจากนี้มันยังทราบอีกนะว่า คนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยพวกนี้จะมีปัจจัยเสี่ยงจากการทำวิจัยมากๆ
ค่ะ
พวกที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยจะมีปัจจัยเสี่ยงที่เด่นๆ ก็คือการศึกษาเอ่อระดับระดับต่ำเนาะ
ค่ะ
เอ่อแล้วอีกคนนึงก็คือคนที่ฐานะไม่ค่อยดี อืม
อ๋อ
แล้วก็คนที่มี ปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองทั้งหลาย เช่นความดันโลหิตสูง อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้น เพราะนั้นจะเห็นว่ามันมันมันเกือบชัดแล้วนะ
ค่ะ เกือบ
ก็คือมันเกือบเห็นแล้วเกือบเห็น แต่เท่าที่เราเราเราคุยกันนะแล้วบอกว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยสาเหตุมันเป็นเป็น
ค่ะ
multifactorial คือมันมันร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
ที่มันน่าสนใจอย่างนี้อย่างโรคความดันเนี่ยเขาบอกคนที่มีความดันโลหิตสูงมาก่อน แล้วแล้วก็เราคุมความดันดีๆอัตราการเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็ลดลง
ก็เพียงคุมความดันดี ๆ
ใช่
อัตราความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็ลดลงแล้ว
ใช่
อื
เพราะนั้นจะเห็นว่ามันน่าสนใจไง
ม ค่ะ
อืม การออกกำลังกายเนี่ย
มันเหมือน
ถ้าคนไม่ออกกำลังกายนะ
ค่ะ
กับคนออกกำลังกายเนี่ย พอออกกำลังกายมากๆ ก็อัตราของการเป็นอัลไซเมอร์ก็ลดลง
คือลดลงเลย
คนที่มีสภาวะซึมเศร้า ถ้าเราพยายามรักษาโรคซึมเศร้าอย่างดี อัตราการเป็นอัลไซเมอร์ก็ลดลงนี้เป็นต้น เพราะนั้นจะเห็นว่ามัน
อ๋อ
ถึงแม้ไม่รู้อะไรเลยแต่ยังมีรักษาได้น่าสนใจนะ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะอาจารย์ขา
เออ และอีกอันนึง อีกอันนึงก็คือว่าสภาวะที่เป็นโรคสมองเสื่อมเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นไปแล้วนะ รักษายาก แต่ถ้ามันเริ่มเป็นอ่อนๆอย่างเงี้ย แล้วเรารีบรักษา เช่นมีความดันก็รักษาความดัน มีสภาวะซึมเศร้า แล้วก็รักษาโรคซึมเศร้า อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีฝุ่นเยอะๆ ใช่ไหม แล้วก็ลดสิ่งแวดล้อมซะ
อ
อืม แล้วก็เวลา
ื
มีเชื้อโควิดระบาด
ม
เราก็ป้องกันการเป็นโควิดอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็ทำให้ ทำให้อัตราการเป็นอัลไซเมอร์มันก็ลดลงไงฮะ
อื
อันนี้คืออันนี้ข้อใหญ่ใจความ
ม ค่ะ อาจารย์หมอคะ เท่าที่เราฟังนี่ก็จับประเด็นได้มากมายเลยว่าเรายังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้หรอกคะ แต่ปัจจัยอะไรที่ทำให้เรารู้ถึงความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดเป็นโรคนี้อะ มันมีโอกาสหลายหลายปัจจัยเช่นกัน
คล้ายๆมีมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์แล้วไง แต่ก่อนนี้ไม่มีแสงสว่างมันทึบไปหมด
ค่ะ
เพราะนั้นปีนี้เราถึงตื่นเต้นกันมากเฮ้ยเรา
ค่ะ อืม
เราเจอแล้วนะ แล้วแม้กระทั่งคนไข้ที่เป็นเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นอัลไซเมอร์ระยะแรกเริ่มมันมียาแล้วนะ
ค่ะ
แล้วสามารถชะลอการเกิดได้ แต่ก่อนยังไม่มีนะนี่เพิ่งมีปีนี้เอง
มียาใน ระยะแรกเริ่มเหรอคะ
ใช่ป้องกันระยะแรกเริ่มเริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละ
โอ๊ยรู้สึกฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะอาจารย์ค่ะรู้สึกเป็นโชคดีของ
ใช่อาจารย์ก็ดีใจด้วยไง อาจารย์ก็ดีใจไปด้วยอืม
ผู้ป่วยค่ะ อาจารย์หมอคะ งั้นกลับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ หลายๆครอบครัวเองค่ะ มีผู้สูงอายุในบ้าน
อือฮึ
แล้วมองว่าพ่อแม่แค่มีอาการหลงๆลืมๆเท่านั้นไม่ได้เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไม่พามาพบคุณหมอในช่วงแรกๆที่มีอาการ ตรงนี้อาการหลงๆลืมๆกับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยต่างกันหรือคล้ายกันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อืมคำถามนี้ดีชอบคืออย่างนี้คนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอาการนำของเขาคือมาด้วยเรื่องลืม
ค่ะ ค่ะลืมมาก่อนเลยนะคะ
อืม ลืมมาก่อนแต่ว่าไม่ใช่คนไข้ทุกคนที่ลืมเป็นโรคอัลไซเมอร์นะเพราะว่าลืมในโรคอัลไซเมอร์กับลืมในโรคอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าลืมในอัลไซเมอร์นะจำไว้เลยนะลืมอดีต
อัลไซเมอร์จะลืมอดีต
ลืมอดีตที่อยู่ใกล้ตัว
ค่ะ
อืมเช่นถ้าเป็นคนไข้อัลไซเมอร์ถ้ามาหาหมอที่คลินิกนะหมอจะมีคำถามพิเศษถามง่ายๆเลยคุณยายเมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรคุณยายตอบไม่ค่อยได้หรอกเพราะเป็นอดีตที่เพิ่งผ่านมาและใกล้ตัว
อื
ยายก็จะบางยายบางคุณยายก็น่ารักบางก็กินมันถึงวันนั้น
ม <chuckles> เหมือนตึงวัน <chuckles> ค่ะ
เออถึงวันนั้นเออแต่ยายจำมาได้เพราะนั้นก็คือ
ค่ะ
สรุปนะคือลืมอดีตที่มีความสำคัญแต่ไม่ควรจะลืมเป็นอดีต
อื
แต่ถ้า
ม
แต่ถ้าว่าเราลืมอดีตที่มันนานแล้วนะอดีตที่นานแล้วไม่ค่อยลืมหรอกเช่นเออลูกชื่ออะไรหลานชื่ออะไรมีเงินเท่าไหร่ทำงานอะไรมาก่อนเขาจะจำได้
ค่ะ จำอดีตที่นานแล้วได้เหรอคะ
จำได้ในคนอัลไซเมอร์นะเพราะนั้นบางทีคนไข้พาคนไข้มาหาหมอแล้วบอกโอ้ยพ่อแม่ผมมาเป็นก้าอัลไซเมอร์ผมจำได้หมดอะว่าผมชื่ออะไรหลานชื่ออย่างผมยืมเงินไปอะไรผมยังจำผมได้ว่าผมมาคืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั้นมันก็ใช่นะคืออดีตอันห่างไกลจะยังจำได้อยู่แต่ถ้าเอาใกล้ๆนะจำไม่ได้กินข้าวกับอะไรเช้าเนี่ยจำไม่ได้เมื่อวานทำอะไรนึกไม่ออกลืมแล้วก็เลยถามซ้ำ
ช่วงเวลาผ่านไปนิดหน่อย ค่ะ
พอลืมแล้วก็เลยไม่แน่ใจก็เลยจะถามซ้ำ
อื ม
เออเมื่อกี้ยังตอบไม่ไม่หมดนะเพราะนั้นลืมลืมในโรคอัลไซเมอร์นี่คือลืมอดีตอันอันที่มีความสำคัญหรืออดีตที่มันใหญ่พอใช่ไหมใช่เช่นเล่นอาหารหรือประเภทที่มันใกล้ๆตัวแล้วมันมันลืมแต่ว่าถ้าเราลืม
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วเราลืม
ค่ะ
เช่น ตั้งใจว่าจะไปโทรศัพท์หาคนนี้ลืมโทร
อ๋อค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
เคยเป็นค่ะอาจารย์
ก็เรื่องนี้เป็นเป็นเป็นอนาคต หรือว่าอีกอันนึงคือ ลืมสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานเขาเรียก working working memory การเสียการความจำที่มันเสียเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน
ค่ะ
เช่นจำเบอร์โทรศัพท์ หรือการเขียนแผนงานแล้วลืม หรือไปตลาดแล้วจะซื้ออะไรแล้วลืม อะไรพวกนี้เขาเรียกมันเสีย
ค่ะ
working memory มันไม่ใช่อัลไซเมอร์ เพราะว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์ คนที่เป็นโรคหลงหลงลืมจาก working memory เสียเนี่ยตำแหน่งในสมองที่ผิดปกติมันมันมันไม่มันมันเป็นคนละที่กัน
ค่ะ
ถ้าอัลไซเมอร์มันจะเสียสมองส่วนส่วนลึกๆ ส่วนกลางๆ
อืม
แต่ถ้ามันเสีย working memory หรือลืมจากเครียด หรือลืมจากเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมันจะเสียสมองส่วนหน้า เพราะมันเป็นคนละตำแหน่งกัน
ค่ะ
อาการและการแสดงมันจะมันจะไม่คล้ายคลึงกัน ถึงแม้ว่าจะมาด้วยเรื่องลืมเหมือนกัน เพราะนั้นอยากจะสื่อก็คือว่าทุกคนที่ลืมนะฮะไม่ใช่เป็นโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่แล้วจะลืมนี่ถ้าเรามีอาการลืมก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจบอกโอ้ลืมเป็นเป็นโรคสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์แล้วมันมันยังไม่ต้องแช่งตัวเองบอกอ๋อรู้แต่ว่าลืม
อื ม ค่ะ
แล้วก็มาพบแพทย์นะฮะแล้วเราก็จะมี
ค่ะ
test บอกอ๋อที่คุณลืมนี่ลืมอดีต หรือลืมอนาคตหรือลืมแผนงานจะทำให้คุณสบายใจ
อืม
เพราะบางอย่างมันมันรักษาได้ เช่นโรคสมองเสื่อมที่เกิดจากไทรอยด์ต่ำเนี่ยมันก็รักษาได้
ค่ะ
หรือโรคสมองที่เกิดจากเอ่อเลือดออกในสมองมันก็รักษาได้
ค่ะ
หรือโรคสมองเสื่อมที่เกิดจากดื่มเหล้าเยอะๆแล้วขาดวิตามินบีเราก็ให้หยุดดื่มเหล้าแล้วเพิ่มวิตามินบีเข้าไปมันก็รักษาได้
ค่ะ
หรือว่าเกิดจากการติดเชื้อติดเชื้อบางตัวใช่ไหมแล้วเราแก้ทันอย่างน้อยมันก็หยุด
อื
process มันไม่ให้มันไปเรื่อยๆ
ม
สรุปคือความหมายก็คือว่าถ้าลืมอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอัลไซเมอร์อาจจะลืม
หลายคน หลาย ๆ คนก็มักจะพูดกันติดปากเลยค่ะ โอ้ หลง ๆ ลืม ๆ เป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า
เออนี่อันนี้ก็เป็นเป็นคำพูดเป็นคำพูดยอดฮิตแต่ว่ามันมันอาจจะผิดนิดนึง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นิดนึง
อาจารย์ขา แล้วอย่างงี้ ผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่จะสามารถสังเกตสัญญาณเตือนของตัวเองหรือคนรอบข้าง อาจจะเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะ ไม่ใช่แค่อาการหลง ๆ ลืมๆ
ก็คือเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ของอัลไซเมอร์จะมาด้วยเรื่องลืม
อัลไซเมอร์เลยค่ะ
แต่ถ้าถ้าคนไข้ที่จะเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่ใช่จะลืมอย่างเดียวเนาะนอกจากจะหนึ่งลืม อันที่สองก็จะสูญเสียความสามารถ
ค่ะ สูญเสียความสามารถ
ไปสองสามอย่างยกตัวอย่างเช่น ความสามารถในการวางแผน
ค่ะ
เอ่อหรือความสามารถในการทำงาน
ค่ะ
หรือความสามารถในการไปไหนมาไหน
อื
คือลืมหนทางเพราะนั้นมันถ้ามันลืมอย่างเดียวมันไม่ใช่อัลไซเมอร์นะมันต้องเป็นลืมและอะไรบางอย่าง
ม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหรือลืมแล้วพูดไม่ออก พูดไม่ชัด พูดไม่ได้อะไร มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำ
ที่คู่กับการลืมนี้
ใช่
ค่ะ
เพราะนั้นบอกว่าหนูเมื่อกี้หนูถามว่าคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วเราจะสังเกตคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
หรือว่าตัวเราเองเนี่ย ว่าเรา ผิดปกติเป็นเป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นสมองเสื่อมหรือไม่นี่ถ้าเราไม่ใช่แพทย์แล้วเราไม่ใช่ในวงการแพทย์เนี่ยเราก็ต้องสังเกตสิ่งแวดล้อมเราสังเกตเพื่อนเรา
ค่ะ
ถ้าสมมติถ้าตอนนี้หนูฟ้าอายุเท่าไหร่
อายุ สามสิบ ค่ะอาจารย์
อายุสามสิบอาจารย์อายุเจ็ดสิบอาจารย์ก็เปรียบเทียบตัวเองว่าเราตอนอายุเจ็ดสิบกับเราตอนอายุสามสิบกับตอนเราตอนอายุห้าสิบเนี่ยมันมันเป็นยังไงอ๋อเราก็ต้องมีการเสื่อมถอยตามกาลเวลาถูกไหม
ค่ะ
ที่เอาเฉพาะเรื่องลืมอาจารย์ตอนอายุยี่สิบสามสิบนี่เป็นความจำเป็นเลิศเยี่ยมมากเลยนะ
ค่ะ
พออายุห้าสิบก็เริ่มเริ่มลืมแล้วฮะเอออายุหกสิบก็ลืมอายุเจ็ดสิบก็เริ่มลืมแต่อาการลืมของอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นลืมจากคนแก่ลืมในในวัยที่เปลี่ยนไปก็คือเริ่มนึกชื่อคนไม่ออก
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อืม เริ่มเอ่อหาแว่นตาไม่เจอเอาเอาแว่นตาไปไว้บนหัวอย่างนี้เป็นต้นหรือเริ่มลืมของอะไรนิดๆหน่อยๆ
อื ม ค่ะ
นี่ถ้าเราสงสัยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเสื่อมถอยไงเสื่อมถอยจากที่เราอายุน้อยเราก็จะคุยกับเพื่อนโทรคุยกับเพื่อนเอ้ยเป็นหรือเปล่าถามเพื่อนนี่ตัวตัวเพื่อนจำชื่อคนมาให้ได้เพื่อนอายุด้วยกันโอ้ฉันก็จำมาได้ฮะ
อ๋อ เหมือน ๆ กันค่ะ
เออเหมือนกันเพราะนั้นเราจะเปรียบเทียบอย่าไปเปรียบเทียบกับเด็กนะ
ค่ะอาจารย์
เราต้องเปรียบเทียบกับคนในวัยเดียวกันแล้วก็เป็นนักเรียนชั้นเดียวกันคือสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเรียนหนังสือเท่ากันมันจะเปรียบเทียบได้ถ้าเราจะไปเปรียบเทียบเราเราอายุเจ็ดสิบแต่เราจะไปเปรียบเทียบความจำของเรากับคุณยายอายุเจ็ดสิบแต่คุณยายคุณยายไม่ได้ออกสังคมแบบเราคุณยายอยู่บ้านเราจะมาถามว่าเรื่องนายกรัฐมนตรีอะไรยายก็จะตอบไม่ได้มันเราจะลืมมันก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
การเปรียบเทียบมันจะต้องเปรียบเทียบในสิ่งแวดล้อมที่คล้ายคลึงกันนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะก็คือจะได้สังเกตหรือไม่งั้นก็ต้องสังเกตว่าการเสื่อมถอยนะถ้าเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยโดย
ค่ะ
definition หรือโดยคำจำกัดความคือการถดถอยจากเดิม
ค่ะอืม
เพราะนั่นคือการลดลงจากระดับเดิมนี่อย่างมีนัยสำคัญนี่เวลาลดลงอย่างมีนัยสำคัญเราก็ต้องดูว่ามันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะ
ค่ะ อื
หรือว่าเป็นเป็นหายๆถ้ามีการถดถอยอย่างมีนัยสำคัญและเห็นเด่นชัดแล้วมันเป็นมากขึ้นเรื่อยอันนี้ต้องรีบมาพบแพทย์ก็ไม่ไม่ถึงกับทันทีแต่ก็มาด่วนหน่อยอย่าอย่าช้าเป็นปีๆมันนั่งอย่างน้อยเราอย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าโดยเอ่อโดยระยะของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นระยะไงคือระยะแรกที่มันที่มีความผิดปกติในในสมองแล้วนะ
ม ค่ะ ค่ะ ระยะแรกเลย
แรกที่สุดมีความผิดปกติในสมองมี plaque มีไอ beta amyloid plaque ที่เป็นเป็นเป็นก้อนๆที่เป็นก้อนฟ้าก้อนขยะในหัวมีแล้วแต่ไม่มีอาการยังไม่มีอาการและการแสดงเขาเรียกว่าเป็นอาการระยะก่อนมีอาการอันที่หนึ่งอันที่สองคือระยะที่เริ่มมีอาการน้อยๆเริ่มลืมแต่สิ่งที่เราลืมเนี่ยมันยังไม่ไม่มีผลต่อการปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาเรียกพวกกลุ่มที่มี
ในค่ะ ค่ะ ค่ะ
mild cognitive และเป็นนิดหน่อยเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่พวกแพทย์หรือพวกอาจารย์เนี่ยสนใจมากเลยเพราะกลุ่มนี้ถ้าเป็นแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเราเปลี่ยนไปจากเดิมเราสู้อย่างเดิมไม่ได้เราเริ่มลืมมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมาพบแพทย์นะเราก็มี
ค่ะ ค่ะ
test ต่างๆเราจะได้หาสาเหตุแล้วถ้ามัน สาเหตุจากเครียดอ่าถ้าสาเหตุจากเครียดก็ไปลดความเครียดถ้าสาเหตุจากซึมเศร้าก็ไปลดเศร้าซะหรือสาเหตุจากไทรอยด์ต่ำแล้วก็เพิ่มไทรอยด์ซะอะไรอย่างเงี้ยมันมันรักษาทัน หรือแม้ว่ามีอาการและอาการใจเออมันเหมือนฮะพวกเราจะรู้ว่าเออมันคล้ายๆจะใช่จะจะจะกลายเป็นกลุ่มที่จะแปดถึงแปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยกลุ่มนี้มันก็เริ่มมียาแล้วไง
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้รักษาเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นระยะสองที่หนูถามเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีระยะสำที่ที่มีความสำคัญแต่ถ้าเป็นระยะสามคือเป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วซึ่งเป็นระยะเนี้ยที่อาจารย์ดูคนไข้กลุ่มนี้เยอะก็จะเป็นเป็นระยะที่คนไข้พามาแต่อาจารย์จะรู้สึกเสียใจพามาน่าจะมามาก่อนนี้เนาะอะไรเงี้ยเพราะกลุ่มที่เป็นระยะสามที่เป็นอัลไซเมอร์ชัดเจนแล้วก็คือที่เราทราบก็คือมีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
cognitive เรื่องพุทธิปัญญาเสียมีปัญหาเรื่องอารมณ์มีปัญหาเรื่องทางจิตคือมีประสาทหลอนหรืออะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันก็จะกลายเป็นรักษาตามอาการไป
ค่ะ อื
แต่การรักษาตามอาการก็ไม่ใช่คนไข้จะไม่ดีขึ้นนะเพราะมันมีอาการทางจิตเราก็รักษาได้ซึมเศร้าเราก็ช่วยได้
ม
เราก็จะต้องให้คนไข้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีคนดูแลเข้าใจให้มีความสุขเหมือนกับสโลแกนของอาจารย์ศรีพรพูดตลอดเวลาแม้ความจำจะลืมเลือนแต่ความสุขยังยืนยงนะฮะถ้าถ้าคนที่จะถามอาจารย์ว่าถ้าพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดหรือคนที่รักเป็นโรคอัลไซเมอร์ไปแล้วเนี่ยจะดูแลยังไงให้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 คนไข้หายอาจารย์ก็พอบอกให้ให้หายอาจารย์จะนิ่งนะเพราะเรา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 ถือศีลแล้วก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะทำให้หายแต่อาจารย์ก็จะบอกว่าสรุปว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้าคุณรักคนของคุณ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคนของคุณเป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ให้เขามีความสุขนะฮะถ้าเขามีความสุขเนี่ยอาการของเขาก็จะ
อื ม
อาการของเขาก็จะค่อนข้างจะจะจะเสื่อมถอยช้ากว่าคนปกติ
ค่ะ
มีตั้งเยอะตั้งแยะมีไลฟ์สไตล์มีเรื่องอาหาร มีเรื่องเอ่อทำให้เขามีความสุขก็คือเช่นนวดก็ได้ร้องเพลงก็ได้
ค่ะ
music therapy นี่ค่อนข้างจะสำคัญนะให้ออกกำลังกายทำสวนเต้นรำเล่นการออกกำลังกายก็ต้องออกกำลังกายออกกำลังกายคือออกกำลังกายกล้ามเนื้อเช่นเต้นแอโรบิกเต้นรำเดินไปเดินมาทำสวนกับออกกำลังสมองฮะก็ต้องให้ทำอะไรเช่นวาดรูปเล่นไพ่ดีนะเออหรือฝึกเพลงใหม่ๆหรือเต้นรำเพลงใหม่ๆมันก็ช่วยฝึกสมองนะ
ค่ะ ค่ะ ฝึกคิดด้วย ค่ะ ค่ะ
แต่ที่อาจารย์อยากจะนำเสนออีกอันหนึ่งแต่ว่ามันไม่ทันแล้วสำหรับคนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็คือฝึกกำลังจิตคือการทำสมาธิการทำสมาธิเนี่ยนะมันจะช่วยช่วยได้มากในกลุ่มที่คนไข้ที่เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ใหม่ๆกลุ่ม
ค่ะ
mild cognitive ถ้าเริ่มทำสมาธิตั้งแต่นั้นเนี่ยจะทำให้การเปลี่ยนไป step ไปเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันจะช้าลงนะฮะ
ค่ะ
สรุปแล้วออกกำลังกายออกกำลังใจออกกำลังจิตนะฮะแล้วทำให้ชีวิตมีความสุขมีอาหารที่ดี
ค่ะ
มีออกซิเจนมีอากาศที่บริสุทธิ์ฮะ
ค่ะเนี่ยแหละที่ที่
ก็จะช่วยได้หลับให้เพียงพอด้วย
ค่ะ ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือวิธีการ ป้องกันที่ดีที่สุด ซึ่งเราสามารถปฏิบัติในกิจวัตรประจำวันของเรา เรียกว่าเป็นการทำกิจวัตรในทุกๆวันที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้ กิจกรรมร่วมกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อาหารที่รับประทานร่วมกัน
อือฮะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้ว่าเสี่ยงทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง เช่นชอบดื่มมากๆอ๋อ
ไขมันความดันเบาหวานต้องระวัง
เป็นโรคพื้นฐาน
ใช่ ต้องระวังอยู่แล้ว
ที่ ยอดฮิตอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยนะ เรากระตุ้น เป็นการกระตุ้นให้คนเห็นความสำคัญของโรคสมองเสื่อม และเรายังอยากจะให้ทราบว่า ถึงแม้ว่าปริมาณของคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมจะมากขึ้นเรื่อยๆ อันนึงก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีการตรวจที่ดี
ค่ะ
คนสนใจมากขึ้น ทำให้ดูเหมือนมันเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้น แต่อย่าง แต่ที่มันจุด ที่มันจุดที่อาจารย์จะพูดวันนี้ก็คือ ถึงแม้มันจะมีมากขึ้นนะ แต่มันก็มีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ ตอนนี้เราทราบแล้วว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญ ถ้าเราลดปัจจัยเสี่ยงมาป้องกันได้
ค่ะ
ถ้าถึงจะเป็นแล้ว เราก็ยังจะรู้วิธีที่จะดูแลคนไข้ที่ทนของคนที่เรารักเนี่ยให้เขามีความสุข แล้วก็อยู่
ค่ะ
อยู่ได้ดีกับโรคอัลไซเมอร์
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
อาจารย์ศิวพรก็อยากจะฝากผู้ฟังพอดแคสต์ ซึ่งอาจารย์ศิวพรก็ไม่รู้ว่าอยู่ในช่วงอายุไหนนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ย อัตราการเป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์มันจะน้อย
ค่ะ
สี่สิบถึงหกสิบ ก็จะเจอได้มากขึ้นนิดหน่อย ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น เป็นอัลไซเมอร์ก่อนวัย แล้วหลังจาก
ค่ะ
หกสิบ ไปมันก็เจอเยอะ เช่น คนอายุ หกสิบ เดินมา หกคนก็เป็นสักคนหนึ่ง คนอายุแปดสิบ
ค่ะ
เดินมาสี่คนเป็นสักคนหนึ่ง คนอายุ เก้าสิบ เดินมาสองคนจะเป็นสักคนหนึ่ง แต่เรา เพราะนั่นจะเห็นว่าเราหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงสำคัญคืออายุมากไม่ได้
ค่ะ
แต่ along the way ไง ถึงแม้เรากำลังเดินตุ๊กตักตุ๊กตักจะไปถึงปลายทางก็มีชีวิตที่ดีที่สุดป้องกันได้ เพราะนั้นอัลไซเมอร์บางส่วนป้องกันได้ค่ะ
ค่ะ
อืม ให้มี ไม่ ไม่ต้องกลัวมันมาก
ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวาพรจันทร์กระจ่าง ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอาจารย์พิเศษภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Instagram Blockdit เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา